Vlad and Niki.
เฮ้ยของเล่นใหม่ ว้าวรถสีฟ้า อ๋อรถสีเขียว ลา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 เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ยสุดยอด ฮะฉันรู้แล้วนี่ไปแกล้งแม่ดีกว่าได้
เฮ้ยตลกจัง ใครโทรมาฮัลโหล
สวัสดีค่ะสบายดีไหม ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายจ้า ลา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  เฮ้ยอะไรเนี่ย แปลกจังเลยอะ ฮะไม่นะนี่มันเป็นทรายเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้าวเฮ้ยหาจังเลย ลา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  อร่อย
เรามาประกบกันนะ เย้
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่นะ แล้วน้ำอัดลมจะไปไหนอ่ะ
จะมาเลย
เด็กๆพวกนี้เนี่ย
เฮ้ยชุดนี้สวยจังเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย ช่างเหอะ กระเป๋าสวยจัง เฮ้ยโถ่คุณแม่นี่นะ
อ่าฮะ
นี่มันรถผมนะ
เย้
เฮ้ย ฮะ นี่มันทรายนี่นะใครทำอ่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับรถผมอ่ะ แม่
อุ้ย
รู้แล้ว
ปีดปีดตูตูดบรึมบรึมบรึม โอ้ยดูสิจ๊ะ นี่ไงตุ๊กตาใหม่ชุดสวยไหมชอบไหมจ๊ะ ไปเรียนเรื่องสีกันดีกว่านะ สีเหลือง อันนี้สีเขียว อันนี้สีฟ้า ทำไมเป็นแบบนี้ไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย
ฉัน
เด็กๆมาเล่นฟุตบอลกันเถอะเร็วเข้าเร็วเข้าเดี๋ยว ทางโน้น เตะเลย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ขำอ่ะ
อ๋อฝีมือแม่นี่เอง
เด็กๆจ้ากินข้าวได้แล้ว
พิซซ่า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 
มาแล้วจ้ามาแล้วนี่ไงอ้าว นี่เลยจ้า แล้วของหนูด้วยนะ
แม่คะนี่มันไม่ใช่ของพิซซ่านี่
ก็ใช่นะสิเพราะว่ามันเป็นสา
ฮะ
ขำจังเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 48 49 50ยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ รถให้เช่าครับมีรถให้เช่ารถให้เช่าครับมีรถให้เช่า
โอ้ ผมอยากได้รถคันใหม่ โอ้ว้าว
ยินดีต้อนรับสู่ร้านให้เช่ารถ
สวัสดีครับผมต้องการเช่ารถ
โอเคผมหาให้เอง เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับผมมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง อยากได้คันไหนครับ
ผมอยากได้คันสีขาวครับ
โอเคครับผมไปหยิบกุญแจก่อนวู้ฮู้เจ๋ง
เยี่ยม
บายบาย
โอ้ ผมอยากได้คันใหม่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
รถของผมพังแล้ว
ขอโทษนะครับเลือกคันอื่นได้เลย
ผมอยากได้สีเหลือง
โอเคผมไปหยิบกุญแจก่อนนะ วู้ฮู้ เจ๋ง
เปิดประตู โอ้ อีกแล้วเหรอ ปี๊บปี๊บ
ฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
รถของผมพังแล้ว
โอเคครับ บูกติเหรอเลือกได้ดีครับ อ้าวรถของผมไปไหนแล้ว รถทุกคันพังหมดเลย ปิดกิจการแล้ว เปิดร้านใหม่ดีกว่า Car Wash เย้
บาย
บาย